คนนอนป่วยก็เป็นสมาธิได้ พระศาสดาบอกว่า ภิกขุแม้นอนอยู่เนี่ย แต่ถ้าเธอนั้นเมื่อเกิดความครุ่นคิดในทางกามทางพยาบาททางเบียดเบียนขึ้นมา ภิกขุที่นอนอยู่เนี่ยก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออกบรรเทาไปทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือ ภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ กระทำความเพียรเผากิเลสรู้สึกกลัวต่อสิ่งลามกเป็นผู้ปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด เห็นไหม รูปแบบร่างกายเนี่ยไม่จำกัดเลย จะทำอะไรก็ได้ใจอยู่ที่ใจ นะ คุมใจความเพียรเอามาคุมใจไม่ใช่มาคุมกายให้มีท่ายกย่องย่างอะไรไม่เกี่ยวนะมันปรุงแต่งขึ้น คนไปสร้างสรรค์กันขึ้นใหม่ ผู้เจ้ามีตรัสไหมภิกขุทั้งหลายเธอยกย่องอย่างนี้นะท่าทางอย่างไม่มี นะ การจะสอนแบบใดต้องมีพระสูตรมีพุทธวจนะรองรับว่าพระองค์เคยตรัสสอนไหม ไม่มีตรัสสอนวาง เรากำลังมาฟังพระพุทธเจ้า เหมือนว่าพระเจ้า บอกอะไรเราจะทำอย่างนั้นน่ะ เหมือนโยมเป็นปัญจวัคคีย์วันนี้ มาเจอแต่พระพุทธเจ้า ก็ถามเลยพระพุทธเจ้าสอนอะไรยังไง ตรัสรู้อะไรทำยังไง พระเจ้าก็บอกตรงๆมาเลย อย่างท่านสอนภิกขุจะนั่งยังไง ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบนั่งคูขาเข้ามา ไม่ได้บอกว่าขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาขาขัดกันเป็นขัดสมาธิเพชรอะไรไม่มีไม่ได้บอกบอกคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก ถ้านั่งสมาธิทำอย่างนี้ เราก็ฟังอย่างเนี้ย แล้วเราก็นำไปทำ ภิกขุในครั้งพุทธกาลก็ฟังแค่นี้แล้วก็ทำจนสำเร็จมรรคผล นะ ไม่ต้องไปคิดอะไรงอกเพิ่มเติมอะไรไม่ต้อง พระองค์ก็บอกภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ท่านก็บอกตรงๆเนี่ยลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกเนี่ยเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายนะ เพราะเหตุนั้นขณะที่เธอมาทำอย่างเนี้ยจิตรู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ย เธอเป็นผู้มีสัมปชัญญะแล้วมีสติแล้ว นะกำลังเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสแล้ว เราจะทำอะไรไปมากกว่านี้ล่ะก็ไม่ต้องทำมากกว่านี้ ท่านบอกแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ ทำตรงๆ นะ เราก็ฝึกตรงๆเลยนั่งคู้ขาเข้ามาในรอบตั้งกายตรง รู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกนะ